สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะค่ายอาสาอุดแมคคาเนี่ยได้ดำเนินมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆหลังจบค่ายกันค่ะ แนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อนายวิสรุตชัยธนาวิสุทธ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อไอซ์จากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและแมคคาทรอนิกส์นะครับ
ค่ะแล้วตลอดเวลาที่เราอยู่ในค่ายเนี้ยเราได้ทำหน้าที่หรือว่าฝ่ายไหนยังไงบ้างคะ
ก็ที่นี่จะเป็นแบบวนฐานนะครับ จะมีก่อสร้างวิชาการแล้วก็สวัสดิการ แต่ที่ทำมากที่สุดก็คือก่อสร้างครับ
อืมแล้วเราประทับใจอะไรในค่ายนี้มากที่สุด
ประทับใจความเป็นเหมือนครอบครัวครับ ทุกคนเป็นกันเอง ทุกคนแบบไม่ปิดกั้นเลยครับ ทุกคนพร้อมที่จะสอน ทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
งั้นแล้วเราเรียนรู้อะไรจากค่ายครั้งนี้บ้าง
โหเยอะเลยครับ แบบทำอาหารก็ต้องทำเอง ช่วยกันทำอาหารก่อสร้างทาสีทำเป็นบรรณารักษ์อะครับเรียงหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยปะ
ใช่ไม่เคยทำเลยครับ
อืมโอเคงั้นเรามีข้อเสนอแนะเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับค่ายครั้งนี้บ้างปะ
ข้อเสนอแนะก็เป็นค่ายที่ดีนะครับผมว่าควรทำต่อเพราะว่ามันเป็นค่ายที่ทำให้ทุกคนสนิทกันง่ายขึ้นแถมยังให้ช่วยเหลือสังคมอีกด้วยอะครับ
โอเคงั้นพี่ขอบคุณมากนะคะที่ให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อซีเกมครับ อยู่ปีสี่ครับ
อ่าเราซีเกมทำหน้าที่อะไรในค่ายนี้คะ
ก็หลักๆก็เป็นฝ่ายก่อสร้างครับ
อืมแล้วซีเกมได้รับอะไรจากค่ายครั้งนี้คะ
ค่ายครั้งนี้ผมว่าผมได้รับมิตรภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากน้องๆในภาควิชาหรือว่าเพื่อนๆ แต่ที่สำคัญคือรอยยิ้มรอยยิ้มจากเด็กๆที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
โอเคค่ะแล้วเคยไปค่ายอาสามาก่อนไหม
ค่ายอาสาผมเคยส่วนใหญ่จะเป็นแบบ เคยอยู่ครั้งหนึ่งตั้งแต่มัธยมแล้วครับ แต่ว่ามันก็นานมาแล้วเนาะ ส่วนมหาลัยก็มีสมัครไปบ้างแต่ก็ไม่ติด ก็เลยคิดจะมาทำค่ายนี้ครับ ทั้งเพื่อนด้วยที่ร่วมทำกันมา ทั้งความอยากจะทำด้วยครับ
อ่ะแล้วไอ้ค่ายอาสาอาสาที่เคยทำตอนสมัยนั้นกับตอนเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างนะครับ สมัยนั้นคือเรายังเป็นเด็กอะครับ คือมันเราก็เราทำอะไรไม่ได้มากมายครับ แล้วก็ฟังฟังพี่เขา พี่เขาให้ทำอะไรเราก็ทำ ส่วนครั้งนี้เราเติบเรามาเป็นพี่ เราดูแลน้องๆ เราดูแลทุกอย่าง คือมันจะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งเลยอะครับ
อืมแล้วซีเกมรู้สึกยังไงบ้างกับห้าวันที่ผ่านมาคะ
ห้าวันที่ผ่านมาก็สี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ทุกเช้าจะเป็นการตื่นขึ้นมาเพื่อทำงาน แต่วันนี้ตื่นมาเพื่อเก็บของ มันก็แปลกๆครับว่าเฮ้ยวันนี้ต้องกลับแล้ว
อืมโอเคค่ะขอบคุณซีเกมมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประธานค่ายโครงการอุดแมคคาอาสาครั้งที่สองครั้งนี้ค่ะ เราจะมาถามกันว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับค่ายครั้งนี้ค่ะทำไมถึงคิดจะทำค่ายครั้งนี้คะ
ก็เริ่มต้นน่าจะมาจากตอนที่ทำค่ายครั้งที่แล้วอะค่ะ ครั้งที่หนึ่งก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ไปมาเนี่ยมันได้อะไรมากมาย ไม่ใช่ว่าเราไปทำให้เขาอย่างเดียวแต่เราก็ได้สิ่งอะไรกลับมาเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ค่ะให้น้องๆบ้าง
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงกับห้าวันที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็เหนื่อยค่ะ <laughs> ก็ตรงๆเลยว่าก็เหนื่อยแต่ก็ก็สนุกค่ะ คือทั้งได้ทำงานได้เล่นกับน้องๆ หรือว่าจะเป็นแบบว่าน้องๆที่โรงเรียนก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ
ค่ะแล้วอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษปะคะ
ส่วนแรกน่าจะเป็นสปอนเซอร์ทุกคนนะคะที่ให้การตอบรับแล้วก็สนับสนุนค่ะ แล้วก็ภาควิชามหาวิทยาลัย แล้วก็คุณอาจารย์คุณครูทุกท่านเลยค่ะ ที่คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ช่วยกันทำค่ายครั้งนี้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอ่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆแล้วนะคะอ่ะให้น้องๆแนะนำตัวกันหน่อยอ่ะคนแรกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนยค่ะ อยู่ชั้นป ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ อยู่ชั้นป ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปานค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะถามว่าเรารู้สึกยังไงกับการที่พี่ๆมาจากค่ายที่โรงเรียนนี้คะ
รู้สึกดีค่ะ
ด
แค่นี้เหรอ
ภาคภูมิใจีค่ะ
แล้วก็สนุกภูมิใจมากค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วเราอ่ะ
ก็ภาคภูมิใจแล้วก็ได้พัฒนาโรงเรียนกับพี่ๆด้วย
อ่ะอ่ะแล้วงั้นพี่ขอถามหน่อยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีใครมาพัฒนาโรงเรียนหรือว่าจัดค่ายอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่
ไม่ค่ะ
อ๋อจริงเหรองั้นแล้วกิจกรรมที่พี่ๆจัดให้เนี่ยเราชอบกิจกรรมไหนเป็นพิเศษเพราะอะไรบ้าง
กิจกรรมต่อตึกค่ะ เพราะว่าได้ความสามัคคีกันค่ะ
กิจกรรมกิจกรรมปาจรวดแล้วแล้วก็ได้ที่หนึ่งค่ะ
ค่ะอ่ะ
กิจกรรมคิดเลขค่ะ เพราะได้ฝึกฝนสมองแล้วก็ได้คิดทบทวนค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการของเรานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์รบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมไพโรจน์ คุยทองนะครับ เป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการครับ
ค่ะหนูขอสัมภาษณ์อาจารย์ว่าอาจารย์คิดว่ากิจกรรมที่พวกหนูมาจัดค่ายครั้งนี้เนี่ยส่งผลอะไรให้กับนักศึกษาบ้างคะ
ผมคิดว่าโครงการที่เราเป็นจิตอาสามาทำงานในโครงการค่ายอาสาเนี่ยนะครับจะทำให้นักศึกษาเราเนี่ยนะครับ มีความ อยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็จะเกิดความสามัคคีกัน เกิดความรักกันนะครับ จากนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะช่วงสั้นๆนะครับ ก็จะทำให้ เป็นการปลุกจิตสำนึกของนักศึกษาที่มีความเสียสละนะครับ ที่เห็นแต่ประโยชน์ ส่วนรวมเป็นหลักจะไม่เห็นประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้งนะครับ และการทำงานร่วมกันเนี่ย ก็จะเกิดความสามัคคีนะครับ เกิดการทำงานความเป็นทีมเวิร์ก ถึงแม้ว่าเริ่มต้นเนี่ยอาจจะขลุกขลักนิดหน่อย แต่พอไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยนักศึกษาของเราก็สามารถที่จะทำงานโครงการได้เป็นอย่างดีครับ
อ๋อค่ะแล้วตามแผนงานที่เราดำเนินมาถึงณจุดนี้แล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้กันตอนแรกหรือเปล่า
จริงๆแผนที่นักศึกษาวางไว้เนี่ยนะครับเป็นหลายโครงการนะครับ แต่ละโครงการเนี่ยนักศึกษาก็ พยายามสร้างทีมเวิร์กมอบหมายงานนะครับ จากนั้นเนี่ย ทุกโครงการก็เริ่มดำเนินการไปก็ เข้าใจว่าจะเสร็จทุกโครงการนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เสร็จผมคิดว่า ก็สามารถที่จะมาสานต่อได้ในอนาคตครับ
ค่ะแล้วสมมุติถ้าครั้งหน้าจะมีการจัดกิจกรรมค่ายอาสาครั้งต่อไปเนี่ยให้อาจารย์ช่วยแนะนำแนวทางการวางแผนกิจกรรมต่างๆให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ การทำกิจกรรมค่ายอาสาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่านักศึกษายังจะต้องเพิ่มนะครับ จุดที่ ทำให้กับนักศึกษาในโรงเรียนนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยนะครับได้รับ สิ่งที่ตรงๆกับเขานะครับ เช่นอาจจะเป็นในเรื่องของ พาเด็กเนี่ยนะครับร่วมในกิจกรรมที่เราทำอยู่หลายๆกิจกรรมนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้นักศึกษาค่ายทำเนี่ยก็คือ การส่งงานต่อให้กับรุ่นรุ่นต่อไปให้ได้นะครับ แล้วมันก็จะเกิดความต่อเนื่องของค่ายอาสาของเราครับ
ค่ะแล้วสมมติถ้ามีครั้งหน้าทำไมอาจารย์ถึงยอมให้พวกเราจัดกิจกรรมค่ายในครั้งนี้คะ
ผมเข้าใจว่ากิจกรรมค่ายอาสาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ นักศึกษาเนี่ยนะครับ เมื่อมาอยู่ร่วมรวมกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย จากนั้น ก็จะมีสำนึกที่ดีนะครับ มีความเสียสละ นะครับ แล้วก็ มีความสุขในการทำงานนะครับ แล้วสิ่งที่ได้ตอบแทนมาก็คือได้ใช้ทักษะจากการที่เราเรียนทางด้านวิศวะมาเนี่ยมาใช้ กับ ในการปฏิบัติจริงนะครับ แทนแทนที่เราจะทำงานเฉพาะในมหาวิทยาลัยเราก็ได้ทำงานออกนอกมหาวิทยาลัย พอนักศึกษาทำงานร่วมกันเสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะเกิดความรักความสามัคคี จากนั้นนักศึกษาก็จะ ไปทำงานในสังคมเมื่อจบไปแล้วเนี่ยไปทำงานในสังคมก็จะทำงานอย่างมีความสุขครับ ครับ
ค่ะยังไงขอขอบคุณอาจารย์ไพโรจน์กุยทองมากๆนะคะ
ครับครับครับ ครับผมครับครับยินดี